โอเคครับ ก่อนเข้าไปในเกมครับ เดี๋ยวผมขอมา tutorial ตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ใช้ skill หนึ่งแบบนี้และกดตรงที่ skill เรานะครับ มันจะดูบอลให้
Desires.
อ่ะเผื่อแบบไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเราจะปาโดนศัตรูไหม อย่างเช่นฟึบเราปาไม่โดนแบบนี้ เราจะเข้าไหมอ่าในเรื่องของ stack นะครับสองครั้งที่หนึ่งมันจะมี stack สีขาว และครั้งที่สองนะครับปึ๊บ passive เราจะทำงานนะจะเป็นเหมือนดูดเลือดได้ด้วยนะครับ ถ้าดูด creep สีแดงมันจะลดเรื่อยๆ แต่ถ้าไปดูดคนมันจะเด้งให้เหมือนเดิมนะครับ ต้องคนอย่างเดียวนะ stack เราจะไม่หายนะครับ แต่ถ้าเป็น creep จะหายทันที หรือว่าถ้าเดินไม่เจอศัตรูไม่เดินหายนะครับ มาได้ ulti อ่ะเป็นการทำซีซีนะครับ ใส่ศัตรูยกขึ้นนะ แล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่าแข็งขึ้นหรือว่าได้รับ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมนี้ป้อมตีแรงมากนะ แต่ตัวเราก็จะเดินช้าลงด้วย เออประมาณนี้มาในเรื่องของ combo ดีกว่า ปกติแล้วจะเป็น combo นี้ หนึ่ง และว้าไปแล้วก็กด สอง แล้วก็ติด passive passive ไรเสร็จ จากการ ซี ซี หรือว่า stun ศัตรูกด สาม ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะเป็น combo อีก combo หนึ่งซึ่งเป็น combo แบบว่า
Dark offer.
ยกศัตรูแบบงงๆแล้วกัน เราจะปา skill หนึ่งแล้วกด ulti เลยครับ แล้วว้าเข้าไปพูดง่ายๆคือ หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับ ต้องกด คือกด ulti เลยไม่ต้องรอนะครับ ฟึบแล้วกดเลย อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกที หนึ่งแล้วกด ulti ครับ ถ้าไม่ warp เข้าไปก็จะเป็นเหมือนเดิมเราก็จะอยู่กับที่นะ skill ไม่จำไม่ยากคือง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับอลิสครับ เอาเลยครับ มาถึง offlane อีกตัวต่อไปนะ ผมเรียกว่า offlane แล้วกัน ผมถนัดเรียก offlane มากกว่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ เรียก offlane แล้วกัน ก็มาอยู่กับตัวที่อลิสแต่เป็นตำแหน่ง offlane ในเกม MLBB นะครับสำหรับตัวนี้ main เลย เรียกว่า main นะครับ ดู skill โอ้โห โอ้โห ไอชูนี่ต่อยแรงนะครับ ต้นเกม อย่าไปหาวัดกันมานะครับ แล้วช่วงนี้คือบ้า เอ็ม แอล ด้วยช่วงนี้คือผมบ้าผมไปดู อยากรู้ว่าตัวอะไรมันแอคแอคนะครับไอตัวนี้เลยไอมวยเนี่ยถ้าเล่นเก่งนี่แอคเลยนะครับ คล้ายๆมวยรัสใน อาร์ วี เลยเนี่ยเห็นไหมช่วงนี้ก็จะเจอแบบนี้นะครับ คอนเทนต์ณวันนี้เลย
Wish to join me?
แนวทางการเล่นอลิสแล้วก็ผมเก็บมาขึ้น rank เทพด้วยนะครับ เออเทพสงคราม เกมนี้ก็จะเป็นตาสุดท้าย ก็คือถ้าไม่ได้ขึ้นก็น่าจะเป็นคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็ลงลงไปถ้าแม่งแพ้ช่างแม่ง skill สองนะครับ เก็บ stack มันจะดูดเลือดแบบนี้เลย อ่า มันจะมีมี damage ด้วยครับที่วงแดงๆของเรานะ ผมจะมารีวิวจริงจังแล้ว ช่วงแรกก็คุยๆกับคนดูก่อนนะครับ
Blood can't wait to be with me.
นี่สติกเกอร์ สติกเกอร์ฟรีนะฮะ ใครที่เล่น เอ็ม แอล ก็ รับกันได้ แล้วก็ดูดเลยเดินเดินดูดดูดนะครับ เอาละครับ แล้วตัวมันคล้ายตัวอะไรล่ะครับ ขอคำตอบ ที่ผมชอบเล่นมากที่สุดในตำแหน่ง offlane มาจ้าครับ อ่า
Each and every drop of blood belongs
มากันใหม่ reset กันก่อน อ่ะเดี๋ยวผมมาอธิบายจริงจังและ reset กันก่อนนะครับ สอง เคลียร์ creep ปั๊บ ให้โดนสามตัวแบบนี้ มันจะมี stack สีขาวและ skill หนึ่งที่มันจะเป็น stack สีแดงเต็มเลยนะครับ ก็คือเก็บสอง stack นั่นแหละพูดง่ายๆ หรือเราจะเก็บ skill สอง ให้ได้สองทีก็ได้นะครับ อย่างเช่นนี้อะไรนี้นะ แล้วก็เพื่อนมาวะ มันมาเพื่อน ติตันไปก่อน เรียบร้อยแล้วเพื่อนรัดเต่าได้แล้วเรียบร้อยฮะ จะพูดว่ามังกรแม่งยังสลับอยู่สองเกม <laughs> อย่าไปอยู่ อย่าไปอยู่ข้าง ข้างหลังชูนะครับ มันจะเตะเราเข้าป้อม ใช่ มันจะเตะเราเข้าป้อมนะครับ กูดูไฮไลท์มาบ่อย <laughs> นี่ไง
Poor thing.
ไม่ไหวปะ โหดูดเลือดกันไม่ไหวนะครับ emblem ที่ใส่มาก็จะเป็น emblem อ่าพวกสายแทงค์นะครับ จะเป็นสายโล่เลย ตอนแรกผมใส่เป็นสายเวทนะ แล้วก็ไปหาข้อมูลมาเขาใส่เป็นโล่นะครับ ใส่โล่กันก็ โล่นี้เอาไปยืนใกล้ชิดศัตรูเลย ยืนโดดๆอะพูดง่ายๆแล้วก็ วาบ และนี่คือ combo ของอลิสนะครับอ่า skill หนึ่งครับไอ้นี่มันมีอมตะทีหนึ่ง เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มรู้ทรงไง เอส skill ตัวโน้นเป็นมีอมตะอมตะนี่ เริ่มแล้วไง เริ่มติดแล้วไง <laughs> เหมือนเดิมเห็นไหม skill หนึ่งคือสอง stack
Enjoy your last moment.
สอง stack แบบนี้นะจ๊ะ ไปที่ ไอ้เขียวๆนี่เลยครับ เหมือนเดิมครับ skill หนึ่งปุ๊บและสอง passive ทำงานนะครับ ติเราก็ stun ได้แต่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะที่เราถ้าเรากดแก้แค้นนะครับมาดิ warp เหรอ ฮึบลาได้ครับสามร้อย แล้วมาหนึ่งคนอามอน ulti ยัดเข้าไปครับกดแก้แค้น มาดิ มาดิ จะหนึ่งลุมสองหรือว่าสองลุมหนึ่ง และนี่คือ main มาจ้าครับ offlane แท้ว่ะ
Blood. Enjoy your last moment.
ไว้ไม่โดน <laughs> ถ้า skill ไม่โดนแบบนี้ stack มันจะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ combo combo หนึ่งอ้าว
Listen, your heart is beating.
<laughs> บางทีก็กดไม่ติดเว้ย ถ้าอยากดูง่ายๆเลย โอ้โห ไม่มาอีกแล้ว
Embrace.
หืม แม่งมาแก๊งแต่กู กูโดนตั้งแต่ อาร์ วี เอ็ม แอล กูก็ต้องมาโดน นี่ไง นี่มาเตะเข้าป้อมนี่ นี่เป็นทรงไง ร้านตี โดนครับอยู่ในรัศมี โอ้โห เมื่อกี้จะร้องเพลงแล้วนะ
The darkness lingers.
ไม่อยากร้องแล้วเดี๋ยวกูบาป โดนนะครับ นางเงือกแรงมากเลย มันเอามา offlane ได้ไหมอะนางเงือกตัวนี้ชอบมากเลย อาร์ เค โอ
Empowers me. I crave more.
กลับไม่ได้ ติ ยกสาม อยากอยู่อยากอยู่ ช้าไปครับ ต้องเปิดตั้งแต่แรกแล้วเขาเสีย skill ใส่ใส่ผมเยอะแล้วนะ ได้คืนมาหนึ่งตัวครับ แต่แค่นี้นะ
Crimson embrace.
ตาย หายตัวครับ รู้ทรงอ่ะรู้ทรงอ่ะรู้ skill ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่เฮ้ยมันหายไปไหนวะนี่ รู้ทรงอ่ะ เอ้ยโอ้โหจะไฮไลท์ซะหน่อย อยากดูง่ายๆเราปล่อย skill หนึ่งไปใช่ไหมเพื่อนแล้วก็กด skill หนึ่งค้างไว้มันจะดูบอลเรานะครับมันจะดูบอลเราเจ็ดปุ๊บเห็นไหม นี่ดูบอลแล้วเราก็ warp มาเลยว่ามันโดนไหมถ้าโดนปุ๊บก็เก็บ stack ต่อได้เลยนะครับ warp เข้าไปเลย เดี๋ยวอาจจะมี ทำคลิป เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวผมอธิบายแบบงงๆนะครับ เอาเดี๋ยวเอาไว้ใส่ต้นคลิปเลยดีกว่าเดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวเอาไปใส่ ว่า เพิ่งมาย้ายเกมเล่นมันก็มึนมึนมึนพอควรละ มึนมึนพอควรละ ไปป้อมครับ แตกต่างจาก rank Epic นะครับใน rank ของตำนานก็ไม่ค่อย บู๊กันเป็นทรงบูบูมั่วบวกแหลกบวกลานนะครับก็มีการป้อมกันบ้างแต่โดยรวมก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะ
Look, even your blood can't wait to be with me.
เคลียร์หาเงินครับ
Bathe in blood.
warp หนีโอ้โห warp ไม่ได้
Darkness lingers.
ก็ไม่ได้กูสู้เลยละกันมาดิเอากูสู้เลยละกัน หลายทีแล้วนางเงือก ดึงดึงมาหน่อยครับ แล้วก็หา warp เข้าตัวหลังนะ แม่งเอ้ย แต่กู skill ใช้ไม่ได้สักที
How delectable.
สวยครับโหหยินหยินแบกจัดอะหมดเลย เรียบร้อย นี่เหมือนกันแต่ก่อนถามคนดูลูกไฟคืออะไรวะ แต่มันมันมันจะออกมาทางไหนวะเดี๋ยวกัน อ๋อโอเค ไม่ตายด้วยโอเคโอเคอันนี้เข้าใจแล้ว คือถ้าศัตรูอยู่ตรงที่ล่าสุดอยู่ตรงไหนถ้าเขารอดก็จะอยู่ตรงนั้นโอเคเข้าใจแล้ว กด skill หนึ่งค้างไว้มันจะดูลูกบอลเรานะครับ
Look at me, darling. Am I that frightening?
คือผมพยายาม ถ้าเป็นเล่นเกมใหม่คือเราเราต้อง เราอยากจะมีคนที่คอยแนะนำใช่ไหมแบบเออ
Enjoy your last moment.
skill มันทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
Bathe in blood. Drown in the
เอลมีแต่ฝรั่งฝรั่งเล่น โอ้โหเชื่อ เราผมเล่นเซียนๆกัน <laughs> ตอนนี้ค่อนข้างฮานะ
Lean on the Empire.
มามวยเออเพื่อมีเพื่อนไงเก็บแตกให้โดนนะ warp เข้าไปตัวหลัง โอ้มึงไม่เคยให้กู warp เลยว่ะไอ้นางเงือกมึงก็ตายซะ ไม่กดแก้แค้นครับรู้สึกว่ามันไม่ได้นะ สวย เพื่อนยิงถึงครับเจ้านี้ ได้เลยกดแก้แค้นไปเลย
Poor thing.
แก้แค้นได้เอาไว้เอาไว้ลาดนะครับเผื่อเขาไม่ไม่รอด
So inept in the matters of the heart. Are you lost?
ตอนแรกปูตัวนี้ผมงงเอ้ยเขาเรียกว่ากระหล่ำกระหล่ำหรือเต่าอุ้ยมันมีเพนมา โหตายเลยว่ะ
I crave more.
คือถ้ามันมันมีหลอด สิบ
Bathe in blood.
สิบหลอดใช่ไหมมันก็คือฝั่งตรงข้ามอ่ะได้เต่าได้กระหล่ำไปแล้วนะครับเราต้องตีให้มันแตกเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นวอร์ด ใช่มันก็จะเดิน เดิน
Each and every drop of your blood
โหเราจะไปแก๊งด้านบนมันก็เห็นเรานะ ครับ
drown in the crimson of
และ ตีฮะ คอมโบสวยๆ เมนมาจ้าเว้ย เมนมาจ้าครับ
What a lifeless bore.
เอาว่ะ ไต่ตัวนี้ยาวๆอ่ะร้อยดาว <laughs> สวป มาดูดเลือด โดดครับไอ้นางเงือกหลบทัน
Bathe in blood.
เชียร์หลอกกันดีกว่านะ
Bathe in blood.
เชียบ
All who lust for power will find themselves at my feet.
ไม่มีอะไรให้ทำเลยครับตรงนี้ ก็เคลียร์คลิปเหมือนเดิมเคลียร์ คลิปแล้วก็หาตังค์นะครับคือตอนแรกผมงงเว้ย
Bathe in blood. Satisfied.
มึงเปิดกูอีกแล้วเหรอวะทั้งวันเนี่ยหึ
Bathe in Blood.
แต่ดึงๆมาหน่อยนะผมต้องการเพื่อนต้องการ damage นะครับตัวเรา น่าจะต้องไปแล้วล่ะไอ้ฮัทไอ้ฮัท ไม่เคยรอดเลยว่ะ skill หนึ่งไม่เคยออกได้เลยแม่งปิดฉากตลอด
Flavor.
เฮ้ยหลุดเดียวจัด กูแต่แรงครับอามอน
Drown in the crimson of
และ combo อีกแล้ว เมดมาจ้าครับเป็นทรงเป็นส้มอ่ะ <laughs> เอาเรื่องซื้อ skin แม่งเลยดีกว่าเติมเกมนี้แม่งเลยดีกว่า โอเคอ่า
We are all driven by our desires, aren't we, darling?
พูดนิดนิดหน่อยแล้วกันนะครับก็เวลาที่ทำ combo แบบเมื่อกี้คือเราต้อง มั่นใจว่าต้องโดนสักตัว สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับแต่ถ้าโดน สองสาม ตัวขึ้นไปถือว่าเป็นกำไรสำหรับ combo เมื่อกี้เราสามารถกด skill หนึ่งเข้าไปและกด ulti เลยนะกดหนึ่งและกด ulti รอไว้เลยมันก็จะชาร์จแล้วก็จะ warp skill หนึ่งไปอีกทีเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ จบได้เลยไหมนี่ ปอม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  เฮ้ยกูขอขึ้นเทพกูขอขึ้นเทพสักทีเพื่อน
For the Queen of
เชี่ย เอาแล้วว่ะปีกราชินี
Dark off.
ปีกราชินี ปีกราชินี โอ้ยเทพปีกราชินีเรามาพอดีอะ นั่นแน่ เอาแล้วไม่จบด้วยแม่งเอ้ย
Darkness is closing in on the empire.
โอ้ยเจ็บนะ เนี่ย หมายถึงมวยอะ ไอ้ ตาสอง ป่ามันเจ็บป่ามันเจ็บป่ามันเจ็บเอ๊ะป่าตาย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 ครับป่าตายอย่างเงี้ยโอ้โหอย่างเงี้ยเราเข้าเลยดึงมาหน่อย ต้องเล่นกับไลล่าจริงๆเราต้องเล่นกับไลล่านะครับ ไลล่าเราก็แรงแล้ว เสียเสียรอดอีกแล้วกูไปกำ
Crimson embrace.
ใครที่เคยเล่น R เอ้ยเล่น อาร์ วี แล้วจับมาจ้ามาผมคิดว่าเล่นประมาณ สี่ตาเข้ามือเลยผมผมก็พยายามเล่นมานะครับ ประมาณสี่ตาน่าจะเข้ามือแบบเข้าเลย จับก็ให้ มิยะครับ อาร์ เค โอ โอ้โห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  มึง มึงขนาดนี้กันเลยเหรอ
Only sweetens the flavor.
เกิดละ ผมเอง
Crimson embrace.
โอ้เจ็บ เจ็บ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  หลังหลังลงลงหลังลงหลังลงหลัง สอยทีตาย ไม่สนใจหรอกนังก็เอาตัวนี้กัน ตัวน้ำเมกันตัวน้ำเมกัน เรียบร้อยเข้า แล้วกูกดแก้แค้นไปแล้วด้วยนี่ครับเมื่อกี้เราจำไว้อ่า ออกมาตายตรงนี้
Listen, your heart is beating for me.
นี่ก็จะเป็น แนวทางนะครับ แนวทางถือว่า combo ได้อยู่ combo สวยๆอยู่ครับสองสามช็อต
Your blood empowers me.
ปึ๊บ ulti
Drown in the crimson abyss.
ว้าวครับ ตัวเราจะถึกขึ้นด้วยนะโคตรเฟี้ยวนะครับตอนที่เรากด ulti เรียบร้อย ถ้าเป็น อาร์ วี มันจะเป็นอมตะใช่ไหมหายตัวนะครับ หายตัว อันนี้ก็จะเป็นแบบถึกขึ้น เรายังโดน damage อยู่นะ ประมาณนี้ผมว่าผมอธิบายค่อนข้างที่จะมั่วๆหน่อย เดี๋ยวไปทำคลิป tutorial ต้นคลิปดีกว่า เออ ประมาณนี้สำหรับอลิสใน MLBB และจังหวะนี้เราได้เลื่อนขั้นนะครับเขาเรียกว่าเลื่อนยศตะเบะเลยจ้า เป็นเทพสงครามเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งแต่เทพสงครามไปยันร้อยดาวดูครับว่ามันจะเป็นอย่างไรสำหรับในเกม MLBB ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ สวัสดีครับ ดู damage ดิ ดูแทงดู damage อะมีหมดนะครับตอนนี้โคตรเฟี้ยว